ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ วันนี้ช่างซ่าจะมา อ่านทริคหนึ่งนะคะ อ่านทริคหนึ่งให้เพื่อนฟังค่ะว่า ความคิดแต่ละช่วงวัยของเราอะค่ะ เราจะคิดยังไงนะคะ แต่ละช่วงวัยนะคะ ตั้งแต่ 20 30 40 50อะค่ะ เราจะใช้ชีวิตและคิดยังไงนะคะ มาค่ะ lifestyle by somsa แชร์เดียวบันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ จดมาแล้วนะเนี่ย การใช้ชีวิตแต่ละช่วงวัยนะคะ ช่วงวัยก็คือ 20 ช่วง 20 ก่อนนะคะ ช่วง 20 ปีเขาคิดอะไร คน 20 ปีเขาก็จะคิดเรื่อง ควรมีอะไรนะ อาชีพสำรองนะคะ มากกว่า 1 อย่าง อายุ 20 อะค่ะ ทั้งเรียนทั้งทำงานพิเศษไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ ไม่ยึดติดกับสายการเรียนนะคะ ไม่ยึดติดกับสายการเรียนนะคะ แล้วก็มองหา แล้วก็คิดสร้างสรรค์ในไอเดียตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องรู้ไปซะทุกอย่างนะคะ อันนี้ช่วงวัยที่ 20 นะคะ ทีนี้มาช่วงวัยที่ 30 นะคะ 30 ก็จะมองหาแนวทางชัดเจนของชีวิตว่าชอบอะไรหรือ จะทำอะไร แล้วนะคะ มองหาแนวทางที่ชัดเจนของชีวิตนะคะ ช่วงวัย 30 ไม่ยึดติดกับตำแหน่งที่ได้รับนะคะ แสดงความเป็นผู้นำกระตือรือร้นในการบริหารและการทำหน้าที่นะคะ แล้วก็พบปะผู้คนใหม่ๆมั่ง เนี่ยค่ะหมายถึงว่า อายุ 30 คิดนะคะ ทีนี้ก็ไปที่อายุ 40 ค่ะ ถ้า 40 นี่ก็คือมองหาโอกาสและเป้าหมาย ทางการเงิน เลือกที่จะให้คุณค่ากับอะไรนะคะ หมายถึงว่า เราจะให้คุณค่าอะไรกับชีวิตเราเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับสิ่งที่เรารักอะค่ะ แล้วก็ตามเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะคะ40มองหาโอกาสค่ะ และเป้าหมายทางการเงินหรือประสบผลสำเร็จทางอาชีพที่ตัวเองรักอะค่ะ แล้วก็50นะคะ แล้วก็บันทึกประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ คนอายุ40อะก็จะเรียบเรียงว่าสิ่งที่เราเดินมาถูกทางและไม่ถูกทางเราก็จะได้ อะไรนะเขาเรียกอะก็จะได้ หลีกอันไหนที่ดีแล้วก็ ผลิตต่ออันไหนที่ไม่ดีเราก็เลิกอะค่ะ ก็คือวัย40คือมองหาโอกาสแล้วก็ บันทึกประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ อายุ50นะคะ อายุ50ก็คือจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีๆนะคะ ก็คือประสบการณ์เริ่มเยอะแล้วนะคะ เป็นที่ปรึกษาดีๆให้กับคนอื่น แล้วก็ ใช้ประสบการณ์ทำประโยชน์ เหมือนคล้ายๆกับประสบการณ์ที่เราทำมาแล้วมันดี แล้วก็ไปพร่ำสอนคนอื่นนะคะ หรือเปิดคอร์สสอนหรือว่าให้คำแนะนำอะค่ะ โฟกัสผลดำเนินงานของบริษัท วัย50นะคะ โฟกัสผลดำเนินงาน ดูความประสบผลสำเร็จของบริษัทอะค่ะ ว่าเราทำอย่างเงี้ยมันอัพมาไหมมันดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางแผนการเงินก่อนเกษียณนะคะ เนี่ยวัย50คิดถึงแผนการวางแผน โฟกัสผลดำเนินการของบริษัท ใช้ประสบการณ์ทำประโยชน์ เป็นที่ปรึกษาที่ดี อันนี้วัย50ควรคิดนะคะ แล้วก็วางแผนการเกษียณอายุ ก็ ทุกอย่างมันจะเป็นไปไม่ได้ถ้าขาดพวกนี้นะคะ1รักษาสุขภาพนะคะ สุขภาพดีไอเดียดีมีทุกอย่างนะคะ แล้วก็ บริหารจิตใจ เป้าหมายทางการเงิน เพิ่มศักยภาพตัวเองใหม่ๆ ก็หาไอเดียหาคอนเทนต์หาสิ่งใหม่ๆ ที่จรรโลงใจหรือทำให้เราเห็นเป้าหมายเพิ่มอะค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ อนาคตและกำหนดระยะเวลาให้แน่นอนและทำลงไปอยู่บนความจริงสร้างแรงบันดาลใจนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นข้อทริคดีๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆ ลูกค้ามาขอออกกล้องหน่อยได้ไหมคะ <laughs> อันนี้ค่ะ ก็คือทริคดีๆ คนในวัยไหนเขาคิดยังไงนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ